โอ้หนูตากผ้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้เก่งจังเลย อะไร ไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวไปกินชาบูเปล่า
ไปไหนอ่ะ
ไปกินชาบูอ่ะ
กิน
แล้วหนูจะไปกับแม่แล้วจะ
ไปไหน
ฮะ อืมแล้วใครให้ทำเนี่ย
พ่อทำ
ฮะ
พ่อทำ
พ่อให้ทำ พ่อให้ทำหรือหนูช่วยเอง
ตัวเอง
ช่วยเองโอ้โหขยันจังอะ
ข้าวเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวหนูจะไปสวนกับพ่อแต่หนูไม่ไปกินชาบูใช่ไหมลูก
กินดิ
อ้าว
อ้าวกินแล้วจะไปยังไงอ่ะ
ใช่ว่าไปสวนก็ไม่ได้กินนะ
กินว่ากินว่ากินไว้
ไม่ใช่พ่อกินด้วยต้องเลือกแล้ววันเนี้ย
อร่อย
เลือกอะไรจะเอาอะไร
ไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่ใช่จะเอาชาบูหรือจะไปสวนกับพ่อต้องเลือกวันเนี้ย
อร่อย
จะไปกับพ่อถ้าหนูไปกับพ่อหนูจะไปสวนใช่ไหม
ไปกับพ่อ
ใช่
งั้นหนูไปสวนหนูไปเลยงั้นเดี๋ยวพ่อไปกินชาบู
แล้วก็ไม่ได้
เดี๋ยว
เอา
<laughs> เอาไงแน่อะ ฮะ เอาไงแน่
ตากเลยตากเลย เดี๋ยวพ่อช่วยมา
อยากจะไปกับอยากจะไปกับพ่อก็อยากจะไป
ได้แข็งอะไร
อยากจะไปก็ไปอยากจะไปก็อยากไปอยากกินก็อยากกิน
เออ
ยากกินเลย ยากกัน
นะ อุ้ย
ยากจะหา
แล้ว
เก็บมาหมดยัง
พ่อเลย อยากจะให้หาพ่อเหรอ
ใช่ย่าโทรหาพ่อ
เอออยากจะไหม
ไปไหมเดี๋ยวย่าเขาอยู่เนี่ยมโนราเนี่ย
เออยายเหรอ เดี๋ยววะ
อ่ะปนกไม่ต้องมาแล้วไอ้ปอยไม่ไป
ไปเจ๊
เนี่ยไม่สบายจะไปทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกู
สวนไม่ต้องไปแล้ว
ไอ้
ทำไมอ่ะ
พุ่นเนี่ย
ฮะ
นั่นพุ่นเนี่ย
ใครเนคุณ
จะแบะ
ทำไมอ่ะเนคุณเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ หยิบมาพ่อหยิบมาหยิบมาอ่ะ
อ๋อ
ช่วยกัน
อืม
ขยันเมื่อเช้า
ขยันจริงๆเลย
หอม
หอมแม่กางเกงในหอม
โอ้ย
<laughs>
ได้
นี่
โรคจิตปะเนี่ย
โรคจิตเนี่ยตัวเองเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยโรคจิตได้ดมเกงในเหรอ
ใส่ไม่ดี
เขาจะเหนียวนมอ่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกปอยอย่ามามั่วตัวซั่วเห้ลง
ไอ มีพุ่นด้วย
<laughs> พอเนรคุณอีก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เนรคุณทุกคน
แดน
ลองพูดเลยไม่อยากฟังละ
เดี๋ยว ไอ้ตาต้น
แต่ต้นแต่ต้น
โรคจิต
พูดต้นไม่ได้พูดต้น
ชื่ออะไรนะ
พูดต้น
คุณต้น
เออคุณเจ็บ
อืม
คุณเอเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
คุณเอ
อ๋อ เรียกคุณหมดเลย แล้วก็เนรคุณทุกคนเหมือนกัน
กูกับมึงจอหนูอ่ะ
ใช่
กูกับคุณยามดจอหนู
ฮะ
กูกับมึงจอหนู
ครูอะไร
กูกับมด
เนี่ยไม่สบายไม่ต้องไปเลย
ไปไหน
ไปกับพ่อไม่ต้องไป
หาหมอก่อน
ฟึดฟัดฟึดฟัดแล้ว
หาหมออีกแยะ แล้วยากินหมดแล้วเหรอ
หาเนี่ย ไม่ใช่ก่อนดูข้าวแล้ว
อยู่ข้าว
ใช่
เดี๋ยวไปเอาข้าวบ้านยายแป๊ด
กินข้าวบ้านอาแป๊ด
เบื่อเด็กว่ะ
ไม่พูดไม่เจ็บอ่ะ